วัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์วันเกิดโมซองครบรอบ เขียนว่าอะไรนะ เอาเป็นว่าใครสงสัยว่าโมซองอายุเท่าไหร่ก็อ่านตรงชื่อไลฟ์เอานะ
That's it, I'm getting out of here.
มาแล้ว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 หลังจากเราเล่นตัว คือมันไม่มีแบบโชว์แค่นิดเดียวเหรอเราโชว์นิดเดียวทำไง เราหันหลังอะหันหลัง หันหลัง ได้ผลปะแล้วจอ stream อยู่ไหนอะ เบอร์รี่วันนี้แม่มีเงินมาซื้อข้าวให้ลูกกินแล้วนะ ขอบคุณ donate จากคุณออสตาเลี้ยงหนม donate มา 22.22 มาสุขสันต์วันเกิด ยากแล้ว คุณจะให้ผมอ่านชื่อไลฟ์ตัวเองใช่ไหม รู้ไว้ซะว่า อ่านไม่เป็นเหมือนกัน อ่านไม่เป็นเหมือนกันแหละ ก็ตั้งไว้งั้นแหละ ก็ตั้งเอา feel ไว้งั้นแหละ กี่ล้านเนี่ย800 ล้านล้าน700,000 ล้าน แปด เพราะว่าหน้าคอมเมนต์มันอยู่คนละจอกับตอน VRchat
ตุ้ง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 ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกเป็น host ค่ะ ตุ้ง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 
<laughs> สวัสดีคุณนักโตยินดีต้อนรับเข้าสู่การเป็น host ครบรอบ 30 เดือน เลขสวยว่าแทงหวยเลยดีกว่า มาใหม่ครับ บนหัวกินได้ไหมครับ
Hold up. Wait a minute.
กินได้ จุบ เอ้ย กินได้ กินได้ตอนนั้นจับกล้องเหมือนโดนกระชากคอเสื้อยังไงก็ไม่รู้ไอ้คุณ host ค่าคุ้มครองเดือนเนี่ยจ่ายมายัง ทุกอย่างมันก็ต้องมีต้นทุนนะเว้ย จ่ายค่าคุ้มครองมาด้วยรู้เปล่า น่ารัก ใครมาบีบแตรหน้าบ้านอ้ววะ ใครมาบีบแตรหน้าบ้านอ้ววะอ้วสั่งอะไรไปเปล่าวะ อ้วว่าอ้วไม่ได้สั่งอะไรไปนะ ในสามลูกนี้มีลูกนึงที่เป็นโมจิตัวจริง <laughs> เฮ้ยน่าเล่นน่าเล่น เดี๋ยวนะ ไอ้สามลูกนี้มีเพียงลูกเดียวเท่านั้นที่เป็นโมจิตัวจริง อีกสองลูกก็หอก ผมเป็นโมจิปรสิตตัวจริงครับ ผมเป็นโมจิปรสิตตัวจริงครับ ผมเป็นโมจิปรสิตตัวจริงครับเบอร์รี่ไม่ใช่ไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาเข้ากล้องเบอร์รี่อ่ะไปเรื่อยไปเปื่อยเราอ่ะ เราต้องจากกันโดยเพียงเท่านี้แล้วกับน้องโมจิบิ น้องโมเขาครัวซอง น้องโมนั่นแหละอย่าน้องโมเบคอน bye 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 คุณ host ทุกคนนะคะ bye bye ไม่ถึงอ่ะ เอ้ยจะ ต้องเอียงหัวหน่อยไหมว้า เอ้ย เท่านี้แหละเท่านี้แหละบ๊ายบายบ๊ายบาย